เราหยกได้ทำการทำคลิปไปแล้วทั้งหมด สี่ คลิปนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นของการดูอุปกรณ์นะคะ การทำปมขึ้นต้น การถักโซ่ขึ้นต้น การถัก X การถัก T และคลิปนี้เป็นเรื่องของการถัก F นะคะ ไปกดดูย้อนหลังได้นะคะ หยกทำเป็น playlist เอาไว้แล้วนะ สำหรับใครที่มีลูกมีหลานหรือมีเพื่อนๆที่กำลังสนใจอยากหัดถักโครเชต์ค่ะ แชร์คลิปนี้ออกไปนะคะ เพื่อจะได้เกิดการเรียนรู้กันอย่างต่อเนื่องนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้กันแล้วค่ะ เดี๋ยวหยกจะมาสอนทำถักชิ้นงานนะคะ ตอนนี้เราถักสัญลักษณ์โครเชต์พื้นฐานกันไปก่อนนะ พอเรารู้สัญลักษณ์โครเชต์ตามที่หยกแนะนำไปแล้วทั้งหมด เจ็ด หลักนะคะ เจ็ด ตัวนะ มี เจ็ด ตัวที่หยกแนะนำตอนนี้อยู่ที่ตัวที่ ห้า แล้วนะคะ เหลืออีก สอง ตัวนะ เดี๋ยวถักครบ สอง